ไปที่เรื่องต่อไปนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีช่วงนี้ไปเดินสายต่างประเทศหลายหลายประเทศเลยนะคะโดยล่าสุดค่ะไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
โดยท่านได้ไปพบหารือกับประธานองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศ และบริษัทคูโบต้าเพื่อส่งเสริมความร่วมมือ
ครับผม
รองรับการลงทุนจากญี่ปุ่นค่ะพร้อมเห็นชอบให้มีโครงการนำร่องเพาะปลูกถั่วเหลืองช่วยเกษตรกรไทยให้มีรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะคะ
อืม ซึ่งภารกิจนี้นะฮะเป็นการระหว่างเข้าร่วมการประชุมสุดยอดของอาเซียนญี่ปุ่นสมัยพิเศษครับ เพื่อฉลองวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์อาเซียนญี่ปุ่นที่กรุงโตเกียวนะครับประเทศญี่ปุ่นครับนายกรัฐมนตรีครับนายเศรษฐาทวีสินนะครับก็เมื่อวานนี้เนี่ยได้พบหารือกับนายอิชิกุโระโนริฮิโกะครับเป็นประธานองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมีบทบาทสำคัญนะครับในการทำวิจัยด้านเศรษฐกิจ และก็มีการเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับนโยบายส่งเสริมการลงทุนของรัฐบาลไทย ซึ่งทั้งไทยและก็ญี่ปุ่นสองฝ่ายที่มีการคุยกันเนี่ยเห็นพ้องถึงความร่วมมือ เพื่อจะเผชิญความท้าทายทางเศรษฐกิจร่วมกัน รวมถึงการส่งเสริมการค้าการลงทุน พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในไทยครับแล้วก็รองรับการลงทุนจากญี่ปุ่น และก็มีการจัดตั้งนะครับสำนักงานภูมิภาคในประเทศไทยด้วยพร้อมกันนี้ครับทางนายกเศรษฐานะครับยังได้โพสต์ผ่าน Twitter หรือว่า X นะครับถึงการพบปะกับทางนายอิชิกุโระโนริฮิโกะนะครับประธานองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่นนะครับย้ำว่าไทยเนี่ยพร้อมสนับสนุนนะการลงทุนจากประเทศญี่ปุ่นและให้การดูแลนักลงทุนญี่ปุ่นในประเทศไทยอย่างทั่วถึงรวมถึงนะครับบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพด้วยที่กำลังจะขยายตัวในประเทศไทยนะครับแล้วก็มีการไปพบปะหารือกับผู้บริหารผู้บริหารของทางคูโบต้าอันนี้ก็รู้จักชื่อกันดีนะฮะเกี่ยวกับอุปกรณ์การเกษตรของบ้านเราเนี่ยแหละครับซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องจักรกลการเกษตรอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นและเป็นอันดับสามของโลก เมื่อมีการคุยถึงเรื่องการขยายความร่วมมือนะครับในการนำเอ่อเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยเกษตรกรไทยมีโครงการนำร่องเพาะปลูกถั่วเหลืองเพื่อยกระดับเกษตรกรไทยให้มีรายได้และก็คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับในช่วงบ่ายเมื่อวานนะครับนายกก็ได้พบหารือกับทางผู้บริหารบริษัทมูจิครับเพื่อเพิ่มพูนความร่วมมือและก็การขยายการค้าการลงทุนระหว่างกันด้วยครับ